นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโลกหิโตทีปังกโรชุตินทโรโกทัญโยชนะปาโมโขมังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตลติวัตโนโสภิโตคุณสัมปันโนอโนมัทาสีชนุตโมปตุโมโลกปัจโจตัวนารโทวรสารถิปตุโมตโลสัตตสารโรสุเมโทอาปติโภคโลสุชาโตสัพพโลกาโคปิยทาสีนราสโพอัตทาสีการุณิโกธรรมทาสีตโมนุโตสิทธาโตอัสโมโลเกติโสจวัตตังวโรปุโสจวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโมสิขีสัมปหิโตสัทธาเวสปุสุขทายโกกกุสันโตสัตตวาโหโกนาธมโนรนันชโหกัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงทโว นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโลกหิโตทีปังกโรชุตินทโรโกทัญโยชนะปาโมโขมังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตลติวัตโนโสภิโตคุณสัมปันโนอโนมัทาสีชนุตโมปตุโมโลกปัจโจตัวนารโทวรสารถิปตุโมตโลสัตตสารโรสุเมโทอาปติโภคโลสุชาโตสัพพโลกาโคปิยทาสีนราสโพอัตทาสีการุณิโกธรรมทาสีตโมนุโตสิทธาโตอัสโมโลเกติโสจวัตตังวโรปุโสจวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโมสิขีสัมปหิโตสัทธาเวสปุสุขทายโกกกุสันโตสัตตวาโหโกนาธมโนรนันชโหกัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงทโว ติ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตัณหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรณังกโรโลกหิโตทีปังกโรชุตินทโรโกทัญโยชนะปาโมโขมังคโลปุริสาสโภสุมโนสุมโนทีโรเรวโตลติวัตโนโสภิโตคุณสัมปันโนอโนมัทาสีชนุตโมปทุโมโลกปัจโจโตนารโทวรสารถิปทุโมตโรสัตตสารโรสุเมโทอาปติโภคโลสุชาโตสัพพโลกาโคปิยทาสีนราสโภอัตทาสีการุณิโกธรรมทาสีตโมนุโตสิทธาโตอัสโมโลเกติโสจวัตตังวโรปุโสจวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโมสิขีสัมปหิโตสัทธาเวสปุสุขทายโกกกุสันโตสัตตวาโหโกนาธมโนรนันชโหกัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงทโว ติ